อ่ะเต้นเลย เต้นเราถ่ายวิดีโอเต้นเลย เต้นเลย เธอถามเพื่อนสาว ตอนที่อ่ะเต้น เอาท่าหน่อย เอาเร็วเด เอาท่าท่าประจำอ่ะ โอ้ฮิปฮอปยืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้ ของรักดีเอาเต้นเลยได้แล้วตอนนี้ เราเรียนดนตรีโอ้ยดูโอ้โหใส่เอว ตึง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 เอาเกี้ยวเร็ว เกี้ยวเร็ว เออีเยอีเย เออีเยอีเยไม่เห็นเต้นเลยเมื่อกี้เต้น เอาเต้นเลย
หน่อย
เต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน
เออ แล้วก็จะสูเนี่ย
เออเต้น
หน่อย
พี่มาร์กอยู่ไหนอะพี่
เป็นวิดีโอดิ
อ่า
เต้นเร็ว
อ๋อโอเคโอเค
นิดนึง